ก็เลิกงานมาจ้องจะเล่นกับพ่อเลย <laughs> หนึ่ง สอง อึ๊ด รอเล่นกับพ่อทั้งวันนะ เอ้า เพื่อนเต็มบ้านเลย นู่น <laughs> เอาพ่อแย่งหน่อย แย่งหน่อย แย่งหน่อยเหรอ <laughs> เอ้ย รอเล่นกับพ่อเหรอลูก ฮะ ฮะ เกมชอบ เกมเล่นประจำนะลูก เออ แย่งกัน ใครแรงเยอะกว่ากันวะ ใครแรงเยอะกว่ากัน เมื่อกี้ยังหน้าบูดใส่พ่ออยู่เลย หนึ่ง สอง พร้อมนะ พ่อจะขว้างแล้วนะ เอานะ ขว้างแล้วนะ ดูฮะ หนึ่ง สอง เอาค้างแล้ว <laughs> ค้างแล้ว <laughs> เกมชอบเขา เอาตัวไหนดี ฮะ เยอะแยะเลย เอามาโชว์พ่อ พอยัง ตัวนี้ก็พุงแตกแล้ว <laughs> ของเตี้ยนะเหรอ อันนี้มันของพ่อนะ <laughs> โชว์พ่อหน่อย <laughs> เอา สงสารแต่เพื่อนนี่แหละ หนึ่ง สอง ไปเจ็ด